ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมา ที่นโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชเหียมกระเฮิมหัน แสงเสกสรา วุฒประดิษฐ์ กาลคิดจรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมล ลไพบูลย์ ทานาทิธรรม ม วิธิกู ชนะนมมโนตา ด้วยเดชะสัต จวาจนา และนามา มีองค์สาม ขอจง นิกร พลสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พลเดชะเทียมมา ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุนินท